ทุกคนข้างในแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะฮะทุกคนจ๋านี่ฮะบรรยากาศนะครับ นะฮะนี่ฮะเป็นมีโปรเดือนสิงหาด้วยฮะทุกคน ร้านแบบว่าเลิศมากเลยนะฮะทุกคน นี่คือมาลีมายาเยื้องๆก็จะเป็น12ปันนาขันโตกค่ะทุกคนจ๋าบรรยากาศดีงามล้ำเลิศมากๆแล้วก็เมนูสวยงามน่าทานมากๆเลยทุกคนดูสิ นะฮะมีเป็นแนวแบบอาหารหลักด้วยแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะ มาลีมายา restaurant นะฮะนี่ฮะมีเบอร์เรียบร้อยใครสนใจแวะมาแถวนี้ได้นะฮะทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมฮะทุกคนสดๆเลยทุกคนเจอร้านดีๆระหว่างทางเราก็ไม่เว้นนะฮะจะต้องเอามาฝากให้ชาวโลกรู้ว่าตรงถนนเจริญราษฎร์เลียบแม่น้ำปิงมาจะเจอวัดเกตการามแล้วก็จะเดี๋ยวก่อนจะถึงนะฮะ12ปันนาคาเฟ่นะฮะเราก็เจอเนี่ยฮะ มาลีมายาทุกคน คนเกิดปีจอมาไหว้วัดเกตการามนะฮะทุกคน บรรยากาศแถวนี้แบบว่าออกไปบขนส่งใช่ไหมอาเขตได้ไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงนี้มีป้ายบอกอ่ะทุกคนจริงๆเดินกลับไปก็จะเจอวัดเกตการามแล้วก็เลียบคลองเลียบสะพานนวรัตน์หรือว่าไปทะลุไปฝั่งของตลาดวโรรสได้ใช่ไหมรู้สึกนะฮะนี่ฮะมีที่จอดรถเรียบร้อยเลยมาลีมายานะฮะทุกคน ก็จะมาแบบ แนวแบบว่าเป็นคาเฟ่แบบ slowly life นะฮะ นี่ฮะเมนูมีข้าวซอยสปาเกตตี้ chicken ประมาณนี้ด้วยทุกคนจ๋าโซดาลิ้นจี่ฮะทุกคน นั่งแบบง่ายๆสบายๆชิลๆถนนเจริญราษฎร์นะทุกคนเพราะว่าที่เชียงใหม่จะมีถนนเจริญราษฎร์คือเส้นนี้แล้วก็เจริญประเทศคู่ขนานกันแล้วก็เจริญเมืองจะอยู่ตรงทางไปรถไฟเชียงใหม่ฉะนั้นไม่สับสนนะฮะที่นี่จะมีเบเกอรี่ด้วยทุกคน นี่ฮะทุกคนน่าทานมากเลยชาเย็น มาลีมายา นะฮะ นี่จะเป็นเบเกอรี่ด้วยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลย นี่จ้าเรามานั่งเลิศอยู่ที่มายา มีอะไรนะมาลีจ้ะมาลีหนึ่งดอกไม้ค่ะทุกคนนี่ค่ะมาลีมายาทุกคน ขอดูดซะหน่อย ชื่นใจทุกคน นะฮะนี่คืออย่างที่บอกเมื่อกี้เราเดินผ่านสะพานนวรัตน์มา ทำให้นึกถึงประวัติล้านนาใช่ไหมฮะเพราะว่าเจ้าแก้วนวรัตน์นะฮะต้นกำเนิดสะพานนวรัตน์นะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าดารารัศมีนะฮะซึ่งเป็นพระราชชายาของรัชกาลที่5แล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับ เมืองล้านนาเยอะมากอย่างเจ้าดารารัศมีเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท่านจะ อายุครบนะถ้ามีชีวิตอยู่ท่านจะครบ150ปีพอดีเลยทุกคน นะฮะและทุกวันที่9ธันวาคมเนี่ยที่เชียงใหม่อำเภอแม่ริมก็จะมีตำหนักของท่านเนาะตำหนักดารา ดารารัศมีดาราชื่อตำหนักอะไรนะเราลืมชื่อเลยเมื่อกี้เพิ่งพูดไปนะฮะแต่ที่นั่นก็จะมีเรียกว่าเป็นตำหนักของท่านนอกจากจะตำหนัก หลายแห่งเลยนะนอกจากพระบรมมหาราชวัง ดูสิสวยไหมฮะ น่าทานไหมทุกคน รถจะผ่านตลอดอ่ะนึกออกแล้วตำหนักดาราพิไลใช่ไหม ใช่ไหมฮะดาราภิรมย์สิต้องดาราภิรมย์ที่อำเภอแม่ริมนะฮะทุกคนแต่ถ้าเป็นที่ราชวังบางปะอินจะเรียกว่าตำหนัก ดารารัศมีเลยชื่อพระองค์ท่านเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นที่ดอยสุเทพก็จะเป็นอีกตำหนักหนึ่งจำได้ไหมฮะ ชื่อแปลกๆหน่อยอะฮะ ก็คือตำหนักม่อนจ๊อกป๊อกค่ะทุกคนม่อนจ๊อกป๊อกนะฮะแล้วก็คุ้มรินคำที่เชียงใหม่ก็เคยเป็นตำหนักของเจ้าดารารัศมีด้วยแต่ว่าทุกวันที่9ธันวานะฮะที่ตำหนักดาราพิไลอำเภอแม่ริมเขาจะมีงานนะฮะรำลึกถึงวันเกิดของท่านและนี่คือมาลีมายาทุกคน นะฮะ มาเชียงใหม่ก็อย่าลืมนึกถึงนะฮะเดินทางข้ามสะพานนวรัตน์มาเรียบถนนเจริญราษฎร์ มากินขันโตกนะฮะดินเนอร์ตอนเย็นๆเปิด 6:30 นนะฮะแต่ที่นี่มาลีมายาจะปิด 5:30 นนะฮะทุกคนจ๋าอยู่เยื้องๆกับ12ปันนาขันโตกค่ะทุกคน เลิศมากเราชอบมากรสชาติชาแบบเลิศจริงๆทุกคน ทุกคนใบนี้สวยมากเลยฮะทุกคนมีชมพู เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะจ๊ะ bye bye แล้วเจอกันใหม่มาลีมายาเลิศมากดูหน้าตาเมนูเขาสิคะทุกคน ทั่วโลกต้องรับรู้ว่ามาลีมายาอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะเดินไป12ปันนาขันโตกอะทุกคน จะไปดูการแสดงกับอาหารดินเนอร์แบบล้านนาทุกคน ว้าว ขอโทษค่ะทุกคนเมื่อกี้ <laughs> ไอหัวไปเกี่ยวกับหนามอะฮะ ก็เลยกรีดร้องแบบชายชาติทหารสุดฤทธิ์สุดเดชนี่ฮะทุกคน ขันโตก12ปันนา ทุกคน ค่ะทุกคน กล้องมันกลับก็เลยยังไม่ได้ดูเลยปกติถ่ายไปดูตรงอื่นไปไม่ดูหน้าตัวเองว่ากล้องกลับมาที่ตัวเองตายแล้วทำยังไงดีอะ ลบคลิปก็ไม่ได้แล้วอะทุกคน เมื่อกี้ถ่ายร้านมาลีไปแล้วอะทำยังไงดี ถ่ายใหม่ก็ไม่ได้แล้วอะจะเอาหน้าตัวเองออกยังไงดีทุกคนปกติเราไม่ออกสื่อนะทุกคน ถึงแล้วทุกคนจ๋า นี่ค่ะ12ปันนา นะฮะ